คือเรียวๆเลยนะฮะ คือว่า อ่ะ สวัสดีครับผม tc 14 fifamobile นะครับผมนะที่จะมา ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ FIFA Mobile ให้ทุกคนได้ชมกันนั่นเองนะครับผมนะ ก็คือว่าวันนี้ผมว่าผมจะมาบอกก่อนนะครับว่า ภายใน ซีซั่นเนี้ยของ FIFA Mobile ที่จะเปลี่ยนจาก FIFA Mobile เป็นชื่อ fcmobile ยี่สิบสี่ นะครับผมว่า ผมจะเปลี่ยนชื่อช่องตามไปด้วยนะครับ เพราะว่าจาก FIFA Mobile มันก็เปลี่ยนเป็น fcmobile ใช่ไหมล่ะ ก็คือว่าช่องผมอะมันเขียนว่า tc 14 แล้วก็ FIFA Mobile ถ้าใครจะเห็นกันนะครับ ก็คือว่าผมจะเปลี่ยนเป็น tc 14 fcmobile ตาม เกมเลยนะครับผมนะ ก็อย่าเพิ่งลืมกัน อย่าเพิ่งกดยกเลิกติดตาม อย่าเพิ่งคิดว่าผมหายไปไหนนะครับ แค่เปลี่ยนชื่อช่องอย่างเดียวนะครับผมนะ ไม่ได้คิดจะเลิกทำอะไรอย่างนั้นนะครับ ผมนะผมก็คือยังติดตามผมได้นะครับ ผมอาจจะลงคลิปไม่บ่อย เพราะว่ามันมีเรื่องการเรียน เรื่องการซ้อมบอล แล้วก็เรื่องอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ คือหลักๆอ่ะก็จะลงแค่เสาร์อาทิตย์นะฮะ แต่ถ้าวันจันทร์ถึงศุกร์มันมีเวลาให้ลงก็คือจะลงนะครับ ผมจะลงช่วงห้าโมงครึ่งหรือไม่ก็หลังจากนั้นมานะครับ จะไม่ลงดึกเกินกว่าสองทุ่มครึ่งนะครับผมนะ โอเค ก็ดูกันอะช่วยกดติดตามให้หน่อยนะครับ กดติดตามกดไลค์กดคอมเมนต์นะครับว่าอยากให้ทำคลิปอะไรผมจะได้มา ไปอ่านแล้วก็เอามาทำกันนะครับผมนะ จะได้อ่า อะไรอะ จะได้ทำคลิปที่ทุกคนอยากดูครับ ยอดวิวมันจะได้ดีและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะ อ่า นะครับผมนะ ก็คือนั่นแหละครับ ส่วนใครที่ อ่า ยังไงอยากเล่นกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเพื่อนมาในเกมได้เลยครับ ชื่อ C นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ S E A นะครับ นี่ครับ แบบนี้เลย อ่า ก็คือโลโก้ อ่า Ranger นะครับผมนะ ทีมใน Scottish นะครับผมนะ โอเค ก็มีแค่นี้ครับวันนี้ก็คือแค่มาบอกว่า ผมจะเปลี่ยนที่ช่องนะครับผมนะ ไม่ได้จะทิ้งช่องไปไหนนั่นเองนะครับ ปกทำปกคลิปให้มันดูน่ากดเข้ามาดูไปงั้นแหละครับ โอเค สวัสดีแค่นี้ครับ แล้วเจอกันวันนี้สวัสดีใหม่ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย ติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ ไปบอกเพื่อนมากดติดตามด้วยเลยครับผม ไม่ต้องกดกระดิ่งนะครับ แค่กดติดตามก็พอครับ แล้วก็กดไลค์ทุกคลิปเลยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์อยากให้ทำอะไร คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาทำให้ แล้วเจอกันครับผม บ๊ายบายครับ